สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับก็วันนี้เรามาเล่นกันสามคนปกติเล่นกันสี่คนเนาะ แล้ววันนี้ทีมไม่พร้อมไว้ทีมพร้อมเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่เพราะวันนี้เราเล่นกันสามคนก็จะมีฆาตกรหนึ่งคนนะครับก็คือคุณคีธแล้วก็มี player สองคนก็คือผมกับคุณยุ่นนะครับโอเคคุณคีธ คุณย้ายห้องเลยครับ
โอเคครับ ไว้เจอกัน
ก็มาดิครับน้อน
ไปครับกดเลยฮะจังหวะนี้ครับ ไปครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมตอนเริ่มเลย let's go มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะมาเลยครับผม โหด่านนี้ด้วยเฮียยุ่นไอสัตว์มึงอยู่ไหนเนี่ย อายุ่น เออ ได้ยินกูปะเนี่ย ฮัลโหลได้ยินปะ แล้วไม่พูดอะครับ
ๆปีมปีม
อะไรมึงให้กูไปไหนเนี่ย มึงให้กูไปไหน ซาโบเทสก่อนครับ เออมึงโดนแน่มึงโดนแน่ นักจุกสายฟ้า อายุน กูอยู่กูอยู่ตู้เนี่ยตรงเนี้ย มึงจะเงียบหาป้ามึงเหรอ
เนียนไว้
มึงเห็นกูปะ
เนียนไว้เนียนไว้
เฮ้ยเหี้ยแล้วมันเล่นมันเล่น Nurse ด้วยนะ ไหนมันไปไหนแล้ววะ ยังไงกูจะออกมาปั่นกูจะออกมาปั่นเครื่องแล้วนะ ไหนอะ
เยอะปีม
ไหนมึงอยู่ไหนวะเนี่ยกูอยู่ในตู้อย่างเดียวเลยเนี่ย กูจะออกมาปั่นแล้วนะ ปั่นกันครับตั้งใจปั่นกัน มึงจู๊มันอยู่ใช่ปะยุ่น อุ้ยเย็ดแม่ไปแล้ว ยุ่นอยู่ไหนยุ่น ที่มันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์ เอาเฮียแล้วมาอยู่กับคุณสมาเลย
ได้ยินปะฮัลโหล
ได้ยิน มึงอะได้ยินกูไหม มันมาแล้วยุนเฮีย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเฮีย ยุนอยู่ไหนเพื่อน มึงลงมามึงมึงมามึงนะเออมึงมานี้มันมายัง กูอยู่กูกูอยู่ตรงตู้กูอยู่ตรงตู้ยุ่น มัน <laughs> มันผ่านกูไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปปั่นต่อนะ มันไปยังมันตามมึงอยู่ใช่ปะ มันตามมึงอยู่ใช่ปะ เฮียมันไปไหนแล้ววะ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เฉย ไอ้สัส อายุได้ยินกูไหม ไอ้เฮียแล้วก็ชอบเงียบไอ้เฮียมันไปแล้ว เรา
อะไรอะไร
กูขึ้นไปปั่นต่อก่อนนะกูขึ้นไปปั่นต่อนะ
อะไรอะไร ไปไปเลยไปเลยไปเลยปั่นให้เสร็จ เดี๋ยวรอให้
เอาแล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงตามมา <laughs> มึงมาอยู่กับกูทำไม
เอ้ยมามามา
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
ไอ้เหี้ย
มันตามกูเว้ย
วิ่งดีเหี้ยไอ้ควายเอ้ยโอ้ยมันไปแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะกูเข้าตู้แล้ว
รู้รู้รู้ เออเข้าตู้ไหนเข้าตู้ไหนเข้าตู้ไหน
ตู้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 สองตู้สอง
ตู้ไหน ตู้สองข้างนอกบ้านหรือข้างใน
ข้างในข้างในที่มันอยู่ตรงกล่องอะที่มันตรงข้ามกับกล่องเลยอะ คือพอพอเปิดออกมาคือปืนมันคือมัน stun ใช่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 
ไหนวะ อันนี้ปะอันนี้ปะ
คือเปิดออกมาปุ๊บ stun เลยปะเออตู้นั้นแหละตู้
เออ รอรอรอมันมามาก่อน
เนี่ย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 เปิดเลยปะเปิดเลยปะเปิดเลยปะ
อย่าเพิ่ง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 
เอา
รอรอกูรอก่อนรอเอ้ยออกมาทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้ยุนไอ้สัตว์
ไม่ มันตามตามแต่กูด้วยนะไม่ไม่ตามคนอื่นเลย
ไอ้แม่เย็ดเอ้ยไปแล้วไปแล้ว มันอยู่ไหนวะ
แต่กูด้วยนะ เจอกูแน่ ช่วยกูเลย แม่งรู้แม่งรู้ดีรู้ดี รู้ดีว่ากูเล่นอะไร
กูกูกูกำลังปั่นอยู่กำลังปั่นต่อกันปั่นต่อกัน
แม่งรู้ดีว่ากูเล่นกูเล่นยังไงรู้ดีทำไมรู้ดีเนี่ย
สัตว์เอ้ย
อีโทษทีน้องพี่โหด
อย่างเหี้ยเลยอ่ะ โอ้ยเย็ดแม่ไอสัตว์
ล้มล้ม ลืมตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลืมดูลืมดูฆาตกร
เอา ไอ้เหี้ยยุ่น
กูลืมดูฆาตกรปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ
ปั่นให้เสร็จไม่ได้มันรู้แล้วเดี๋ยวมันวาร์ปมา
เร็ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวดูให้ ไอ้เหี้ยจะหลุดอีกแล้วอ่ะโห
เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา เฮียคือแบบมันอยู่ใกล้มากอ่ะ
มันมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว รีบวิ่งมาช่วยเดี๋ยวกูจะเข้าไปจุกต่อ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันไปมันไปไหนแล้ววะ
ไม่วิ่งไปไหนไม่รู้ พอมึงช่วยกูเสร็จมึงวิ่งเข้าเข้าเข้าตู้ข้างๆนั่นเลยเห็นปะ
ไหนตู้ไหน
ไปวิ่งเข้าตู้เลย
ตู้ไหน
เนี่ยเข้าตู้เลยเข้าตู้นี้เลยเข้าตู้นี้เลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เยี่ยเข้าไว้เข้าไว้กูพาวิ่งวน
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
มันรีมันรีมันรีเสร็จยัง
รีเสร็จแล้วรีเสร็จแล้ว เปิดเลยปะ
รอนะรอนะรอนะเอาเลย
ไหนอะไม่เห็นจะทำได้เลยสัตว์
มันต้องกดกดวิ่งแล้วกระโดด เอาเลยเอาเลย
นี่เราไปแล้วไปแล้ว ยุ่นไอสัตว์ อีผีเปรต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 มาแล้วอีผีเปรต <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ยุ่นไอ้เหี้ยมันไปไหนแล้วไม่รู้
มันตามกูอยู่
หรอมันตามมึงเหรอ
เออ
มานี่ก่อนเบ้ามามาฮิวก่อนเบ้ามาฮิวก่อนเบ้า
ไปไปเลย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 
นี่นี่นี่เจอเจอเจอที่ใหม่แล้ว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลากให้
เจอที่ใหม่แล้วเจอที่ใหม่แล้ว
เอ้ยเฮีย มาที่เดียวกู มึงขอให้มีไม้ขอให้มีไม้ขอให้มีไม้ ไม่มีไม้ก็ไม่เป็นไรว่ะ กูอะจุกจริง
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอย่าพามันตรงนี้นะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแล้วเสือกเข้าเฟสสองแล้วด้วย
โดนหลังอะ
เข้าเฟสสองยัง
มีดยาวด้วยนะมึง เข้าเฟสสองแล้ว
อ่ะแล้วอันนี้ก็คือมึงก็ตายเลยดิ
ยังยัง ยังดิ้นได้อีกรอบนึงมึงต้องมาช่วยกูอ่ะ
กำลังไปโหอย่างงี้มันจะไม่เฝ้าเหรอวะ
มึง ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์ม
ฮะ
ไอ้ฟิล์มล่อล่อให้กูหน่อยล่อให้กูหน่อยกันให้กูหน่อยกันให้กูหน่อย โอ้โหไม่ทันไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
หลบไปหลบไปหลบ
เฮ้ย ยืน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 ด้วยยืนอ่า
ไม่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โอ้โหมึงวิ่งช้านิดเดียวเอง
ตึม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 
มึงไปไปหลบไปหลบไปหลบไปไปนั่งไว้ไปนั่งไว้มันไม่
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย แฮ่
ไอ้เหี้ย
แฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่ แฮ่
เฮ้ยมึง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 รอให้มัน warp ก่อนวะให้มัน
แฮ่
warp ก่อน
นี่วาร์ปแล้วสัตว์
มัน warp แหละวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
ไปแล้วกำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลัง
ไปเร็ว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 
ลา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 
รอรอรอมันวิ่งแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึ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 ง
เอา ไปโดนไอ้ควายไปแล้ว โอ้ยมันตาม
มันตามมึงมันตามมึงหรือตามกู
ตามตามมันตามกูไอ้เหี้ยกูล่อมันมาแล้ว
เฮียมึงมึง
กูล่อมันมาแล้วกูล่อมันมาแล้วกูล่อมันมาแล้วเพื่อน ตึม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 
ฝากขอฝากไว้แป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเอาเลยดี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 
เฮ้ยปึ๊บจึ๊บปึ๊บ
โดดเข้ามา ไปเลยไปเลย
ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
อี
ไอ้ยุ่นยุ่น
ไอ้ปิมเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวิ่งวนบ้านมึงอะเข้าตู้นะ
ไอ้ยุ่นไอ้สัตว์มันมาหากูแล้วแม่เย็ด เฮ้ยยุ่นช่วยด้วยยุ่นยุ่นยุ่น ไอ้เหี้ย โดนเลย
เฮียห้องวีด้วยห้องวีด้วย
ยุ่นเร็วยุ่นช่วยกูเร็วเออ มันกำลังไปมันกำลังไปมันรู้มันรู้ ยุ่นออกมา ไอ้สัตว์
แต่รู้ของมึงอ่ะ
ยุ่นเร็วไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ เชื่อกูอย่ามันวัดมันวัดกลับไปหามึงเว้ย มันไปไหนละ
มันมาหากูมันมาตีกูมันมาตีกูมันมาตีกู
เห็นปะมันไปกลับไปหา
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเจอกูมันเจอกูมันเจอกู เดี๋ยวเจอกู เจอกูสิฮะ เริ่ม I love you baby
อย่างเหี้ย ไอ้เหี้ยยุ่นจะเข้าเฟสสองแล้ว
เฮีย
ไอ้ยุ่นไอ้สัตว์ มึงยังไม่มาช่วยกูจริงเหรอ
กูจะไปช่วยมึงแล้วนี่ไง
เร็วเข้าเฟสสองแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน warp นะมัน warp มาแน่เชื่อกู มันมาแล้วยุ่น
ไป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 วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
มันมาแล้วยุ่น
โอ้มาหากูมาหากู นี่ทำไมกูกดไม้ไม่ได้อีกแล้ววะไม่เข้าใจเป็นโรคอะไรวะทำไมกดไม้ไม่ได้ทุกทีเลย โอ้โหเฮียปั่นเครื่องไม่เสร็จแต่เครื่องเลยว่ะได้จู้อย่างเดียวเลย กูตายละ
เชี่ยเอ้ยแล้วทำไงอ่ะ
ยิ้มเตรียมลงหลุมเลย
หลุมอยู่ไหนอ่ะ
หาหลุมเลย วิ่งหาต้องหาเอาฟังเสียงดี
มันหามันเจอกูแล้ว อะไรอะไรอะไร
ๆมึงได้ มึงได้เสร็จการจู๊กูไปบ้างไหม
มันหากูไม่เจอไอ้เหี้ย หลุมมันเป็นเสียงไง
วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อย มันจะเป็นมันจะเป็นมันจะมันจะเป็นหลุมแบบที่มีเสียงชื่อชื่อมึงอยากเวลามึงอย่าโดดแรง มันจะมีเสียงเนี่ยหลุมมีแล้ว ฟังเสียงดีๆ อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดเบาๆ เออ
ไหนวะเหี้ย
เนี่ยอยู่ไหนมึงลองหามึงมึงลองหามึงอยากมึงอยากมึงลองหาที่ ย่อย่อย่อหลังหินย่อหลังหิน วิ่งต่อวิ่งต่อ อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ รอรอ
มันมาแล้ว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 
รอรอรีรอรี รอรีรอรีรอรอรอโดดพอโดดพอมันตันพอมันตันตู้ใส่มันใช่ไหมมึงโดดเข้าเข้าไอ้ไม้ที่มึงโดดเมื่อกี้มาเลย
เอ้าไม่เห็นจะทำได้เลยโอ้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยผี มึงต้องมึงมึงต้องกดวิ่งก่อนแล้วค่อยกด X เว้ย
ก็โหมึงไม่บอกกูไอ้เหี้ย
เอาตอนแรกที่มึงทำได้มึงไม่รู้เหรอ
เรียบร้อยไอ้สัตว์ กูไม่รู้กูทำมั่ว เรียบร้อยไอ้เหี้ยคีชนะ
กลับมากลับมา ไอ้เหี้ยเกมนี้กูแบบจุ๊บอย่างนะกูจุ๊บนานมากเลยนะมึง เออไปเลยไปเลย
เป็นไงต่ออ่ะ
ถ้าถ้ามันว้าร์ปเมื่อไหร่มึงต้องมึงดูมันดีๆมึงดูมัน เตรียมเฮ้ยโดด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 เออ แล้วสวนกลับ ไปขวาไปขวา รอรอนะรอโดดรอโดด
คือกดค้างไว้ใช่ป่ะกดวิ่งค้างไว้ใช่ป่ะ
กดค้างแล้วก่อนล้างแล้วก็โดด
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมมึงมึงต้องให้มันเข้าใกล้กว่านี้
ก็กูไม่รู้ เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เยี่ยมันโมโอ้ยไอ้นี่มันโมลิเลยนี่หว่าเยี่ยเยี่ยนี่รู้ดี
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
โอ้ถ้าถ้าเล่นสี่คนแม่งจะแบบดูเดือด
<laughs>